สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชาวจัดให้ซักห้าแจ่มทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เชื่อว่าทุกคนอยากรู้ นั่นก็คือเรื่องของความสำเร็จค่ะ แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดจากโชคชะตาเสมอไปนะคะ แต่มักจะมาจากนิสัยเล็กๆ ที่เราทำอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน วันนี้เราเลยคัดมาให้แล้วกับ ห้า อันดับนิสัยเล็กๆ ที่ช่วยให้ประสบความสำเร็จค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง ขอเชิญทุกท่านไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่อันดับ ห้า กับนิสัยที่อาจจะดูธรรมดาธรรมดา แต่มีพลังมาก นั่นก็คือการตื่นเช้าค่ะ การตื่นเช้ากว่าปกติแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง จะช่วยให้คุณมีเวลาส่วนตัวมากขึ้นค่ะ คุณสามารถใช้ช่วงเวลาที่เงียบสงบนี้ วางแผนวันข้างหน้า ออกกำลังกาย หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้โดยไม่มีใครรบกวน การได้เริ่มต้นวันอย่างมีสมาธิ และมีเป้าหมายที่ชัดเจน จะช่วยลดความเร่งรีบและความเครียดในแต่ละวัน และยังทำให้คุณมีพลังงาน และความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานมากขึ้นอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่อันดับ สี่ กับนิสัยที่ช่วยให้ชีวิตคุณเป็นระบบมากขึ้น นั่นก็คือการวางแผนวันล่วงหน้าค่ะ ลองใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีในช่วงเย็นของทุกวัน เพื่อเขียนรายการสิ่งที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้ดูนะคะ การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน และรู้ว่าต้องทำอะไรก่อนหลังบ้างค่ะ นอกจากจะช่วยให้คุณไม่ลืมงานสำคัญแล้ว ยังช่วยให้คุณโฟกัสกับงานที่อยู่ตรงหน้า ได้อย่างเต็มที่ ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของคุณเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ อันดับ สาม เราขอแนะนำนิสัยที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ อย่างการออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ การออกกำลังกายไม่ได้แค่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงเท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อสมองและจิตใจของเราด้วยค่ะ การได้เคลื่อนไหวร่างกายจะช่วยลดความเครียด เพิ่มพลังงาน และกระตุ้นให้สมองหลั่งสารแห่งความสุขออกมาค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยให้คุณมีสมาธิ มีความคิดสร้างสรรค์ และพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายต่างๆในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ เข้าสู่โค้งสุดท้ายกับอันดับที่ สอง กับนิสัยที่ทรงพลังมาก นั่นก็คือการอ่านหนังสือเป็นประจำค่ะ ลองหาเวลาเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีในแต่ละวัน เพื่ออ่านหนังสือที่คุณสนใจดูนะคะ การอ่านหนังสือจะช่วยเพิ่มพูนความรู้ และเปิดโลกทัศน์ของคุณให้กว้างขึ้นค่ะ คุณจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่น และได้ไอเดียใหม่ๆ มาต่อยอดในการทำงาน หรือชีวิตส่วนตัวค่ะ การเป็นคนที่เรียนรู้ไม่หยุดนิ่ง เป็นคุณสมบัติสำคัญที่คนประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มีค่ะ แล้วแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งที่เรายกให้เป็นนิสัยที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการเขียนบันทึกความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ค่ะ ลองหาเวลาเพียง ห้า นาทีในช่วงท้ายของแต่ละวัน เพื่อเขียนสิ่งดีๆ หรือความสำเร็จเล็กๆ ที่คุณทำได้ในวันนั้นดูนะคะ เช่น การทำอาหารอร่อยๆ ได้ การจัดการงานสำคัญเสร็จ หรือการได้ช่วยเหลือคนอื่น การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น สร้างความมั่นใจในทุกๆวัน และยังช่วยให้คุณมีกำลังใจที่จะเดินต่อไปข้างหน้าเมื่อเจออุปสรรคค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ ห้า อันดับนิสัยเล็กๆ ที่ช่วยให้ประสบความสำเร็จที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆ จะลองนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันดูนะคะ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ เริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ เสมอค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ